ถกข่าวสาวประเด็น by เจนจินดานะคะ
ทำได้นะคะ อย่ายอมนะคะ
ว่าอะไรนะ
ถกข่าวสาวประเด็น by เจนจินดา
ถกข่าวสาวเรียน by จินดาเหรอ
by เจน
บายเจนจินดา
อ๋อ by เจนจินดา
จินดา
ต้องดีดนิ้ว
นะฮะ
ต้องดีดนิ้ว
ต้อง
ด้วยนะคะ
อย่างนี้
ดีดนิ้ว โอ้โหทำไม่เป็น
เอาใหม่ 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 เอาใหม่
ถกข่าว
เอ้ย
ถกข่าวสาวประเด็น by เจนจินดาค่ะ
อ๋อถกข่าวสาวประเด็นโอเคครับ
หนึ่งสองสาม
ถกข่าวสาวประเด็น by เจนจินดานะ
ปิงปิงทำตามพี่เจต่อ <laughs> อันนั้นน่ะน้องปิงเริ่มนะ เออ ใครจะไปกล้าแบบ อยู่ๆเราเจอคนดังอ่ะ แบบน้องช่วยแบบ cover เป็นไม่พี่ไม่กล้า พี่ก็กลัวเขาจะไม่เล่นด้วยเนอะแต่แบบ พอเหมือนพี่แค่บอกเออขอถ่าย story ด้วยหน่อยอันนั้นนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหลังเวทีคือตอนแรกพี่จะขอถ่าย story ด้วยหน่อย แต่ให้พี่อีกคนนึงช่วยถือและถ่ายเป็นกล้องหลังแบบนี้ให้ เพื่อที่เราอยู่ตรงกลางแล้วน้องมีนน้องปิงใช่ปะอยู่ๆน้องปิงก็แบบถกข่าวสาวประเด็น by เจนจริงนะคือกูไม่ต้องบีบอะ พี่ไม่ได้บีบเลยแล้วกลายเป็นน้องปิงอะก็เหมือนแบบ สอนน้องมีน มันปริ่มใจมากอะ